โชว์พร้อมด้วยนะคะสาวๆของเราต้องบอกว่าเซ็กซี่ มิ้วเลยทีเดียวล่ะนะคะเพราะฉะนั้นติดตามกันด้วยอีกสักครู่เดียวหนุ่มๆจ๋าอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะคะลงมาได้เลยลงมาได้เลยนะคะอีกสักครู่เดียวแล้วหลังจากจบนะคะแดนเซอร์สาวสวยพร้อมด้วยการโชว์เช็ดรถแล้วด้านหน้าก็จะมี stunt show ให้กับคุณคุณได้ชมกันด้วยพร้อมด้วยใครที่สนใจอยากจะทดลองขับรถเชิญได้เลยนะคะวันนี้ทางบริษัทของโคราชยินดีซับนำในส่วนของรถมินิสตาเรียนมาให้คุณคุณได้ชมกันมีหลากหลายรุ่นด้วยกันมีทั้งโมโม่นะคะหรืออาจจะเป็นในส่วนของโซโลหลากหลายรุ่นด้วยกันดาวราคาพิเศษจองในงานราคาพิเศษมีของแถมให้ตอนนี้ในช่วงของการจบประชาสัมพันธ์ไปแล้วหลังจากนี้ท่านใดที่สนใจปกติเราแจกของแถมให้รวมมูลค่า สามพัน บาทแต่ในงานนี้เพิ่มเติมให้นะคะเป็นชุดทำความสะอาดต่างๆเคลือบรถต่างๆเพิ่มอีก สองพัน เป็น ห้าพัน บาทนะคะเพราะฉะนั้นใครใดที่สนใจรีบเลยหรืออาจจะเป็นในส่วนของนะคะโช้คต่างๆจากทางกลาซี่นะคะวันนี้เนี่ยเราก็เพิ่มเติมให้ปกติแล้วคุณจะได้ในส่วนของโช้คทั่วๆไปแต่วันนี้ทางร้านเพิ่มเติมให้เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจติดต่อและสอบถามจองภายในงานได้เลยราคาพิเศษวันนี้ถ้ามีเงิน เก้าพัน บาทเอารถกลับบ้านไปเลยค่ะเอากลับไปได้เลยและผ่อนสบายๆเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นติดตามกันด้วยแล้วกันกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้พร้อมด้วยของแจกของแถมที่นำมามอบให้กับคุณคุณนะคะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้หนุ่มๆจ๋าพร้อมไหมเอ่ยมาได้เลยมาได้เลยด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดในส่วนของสาวๆสุดเซ็กซี่นะคะทั้งหมดเป็นห้าสาวด้วยกันนะคะหนุ่มๆคนไหนที่บอกว่ากลัวแบบว่าเลือดกำเดาจะไหลทิชชู่ก็ดีนะจ๊ะทิชชู่ก็ดีนะคะเอามาใกล้ๆมาใกล้ๆหรือท่านใดที่กลัวบอกว่าเมื่อวานนี้ต้องการน้ำมนต์นะคะไปล้างตาก็มีน้ำมนต์ล้าง <laughs> บางทีจำภาพอะไรไม่อยากจำนะคะเดี๋ยวเราจะมีบริการนะคะหลังจากจบแดนเซอร์สาวสวยแล้วเราจะส่งไปด้านหน้านะคะกับ stunt show เดี๋ยวจะมี stunt show จากมินิสตาเรียนให้กับคุณคุณด้วยเพราะฉะนั้นติดตามกันด้วยหลากหลายรุ่นและรถของเราถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนนะคะถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนเพราะฉะนั้นคุณสามารถขับได้ตามท้องถนนทั่วไปได้เลยทุกรุ่นทุกแบบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะคะเครื่องยนต์สี่จังหวะมีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าและในช่วงของการประชาสัมพันธ์จบจากนี้ไปแล้วใครที่เข้ามาจับจองภายในงานนะคะเราจะมีในส่วนของสิทธิประโยชน์ปกติ สามพัน บาทตอนนี้แจกแถมให้เพิ่มเป็น ห้าพัน บาทด้วยกันเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจรีบเลยนะคะกับมินิสตาเรียนนั่นเองค่ะพี่ต้นขาพี่ต้นพร้อมไหมจ๊ะ
ว่าไงครับพี่พร้อมเหลือๆแล้วฮะพี่ดูสาวๆแล้วแบบว่าโอ้ยอยากจะละลายนะครับ
เออนะคะเมื่อวานใช้น้ำมนต์ล้างตาวันนี้ใช้อะไรดีคะ
อืม วันนี้ใช้พิตตี้ล้างครับ
<laughs> เอาล่ะเอาล่ะนะคะตอนนี้พี่ต้นพร้อมเรียบร้อยแล้วหนุ่มๆด้านหน้าพร้อมหรือยังคะ
เอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับไหนเช็คก่อนเช็คความพร้อม
ขอเสียงปรบมือด้วย
โอ้ยเสียงตบมือแค่นี้ไม่พออะไรนะขออีกทีครับตบมือพร้อมกันครับ
นั่นไง
โอเคพอไหวพอไหวนะฮะ
เอาละค่ะตอนนี้สาวๆพร้อมเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะสาวๆนะคะจากมินิสตาเรียนค่ะ ระวังเสียงแตกระวัง
เอาละครับ ช่วงนี้นะฮะ พบกับพิธีกรในส่วนของคลินิกเกิร์นะครับ เสียงปรบมือต้อนรับน้องส้มโอหวานเจี๊ยบนิดหนึ่งนะครับ และน้องแนนนี่ครับผม จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนนะฮะ โปรโมชั่นวันนี้นะครับ ออกรถ สตาเลียนนะครับ โปรโมชั่นพิเศษให้เลือกระหว่างคนล้างคนเช็ดนะฮะแล้วคนซ้อนนะครับ
ปีที่แล้วโดนแบนไปกับการล้างรถปีนี้ขอเช็ดรถโชว์แล้วกัน
ปีที่แล้วตอนล้างรถยังไม่ทันแห้งนะฮะยังเปียกๆอยู่โดนแบนซะก่อน หนุ่มๆด้านบนนะฮะยกโออิชิขึ้นดื่มคืนน้ำลายนะครับ
สาวๆเหมือนเล่นบอลซ่อนผ้านะคะ เออแต่เต้นนะจริงๆเราเต้น
อย่าเบียดกันเยอะลูกส้มโอเอ้ย พี่ทำใจไม่ได้ลูก เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับสาวๆด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับสาวๆด้วย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อ่ะแล้วช่วงนี้นะฮะนอกจากสาวสวยสุดเซ็กซี่แล้วนะครับเราก็ยังมีทีม stunt นะฮะแต่ก่อนจะพบกับทีม stunt เรามาดูข้อมูลในส่วนของตัวรถกันนิดหนึ่งนะครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวสำหรับรถนะคะมีหลากหลายรุ่นด้วยกันให้กับคุณคุณได้เข้ามาซื้อนะคะเพราะว่าที่สำคัญที่สุดนะคะเครื่องของเรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเครื่องยนต์สี่จังหวะนะคะพร้อมด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะต้องบอกว่าขับได้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะคะเพียงแค่คุณใส่หมวกกันน็อกถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะรถของเรามีทะเบียนด้วยพี่ต้นคะเดี๋ยวเรามีของพรีเมียมมาแจกด้วย
บังเอิญไปเจอมานะฮะหลังรถครับผม
เอาแจกเลย
มีอยู่นิดหนึ่งมี อยู่นิดนึงกลัวว่าจะไม่พอ
ค่ะ
เอาพวงกุญแจก่อนนะกุญแจที่จะแจกให้นะฮะโดยไม่มีเงื่อนไขนะฮะใครอยากได้นะครับใครอยากได้เอากุญแจรถเข้ามาใส่พวงกุญแจไปครับ
เอาไปเลยค่ะมีไหมคะ
เอากุญแจรถเข้ามาใส่พวงกุญแจไปอ้าวไปเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวให้สาวๆแจกอ่ะสาวๆคนไหนว่างๆออกมาช่วยพี่แจกหน่อยเลยรู้ไหม
เออ
อ่ะส้มโอลูกส้มโอ
ใครที่มีกุญแจรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้หมดเลยนะคะแจกเลย
อ่ากุญแจรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะฮะเอามาเลยฮะ
อ่ามาค่ะมาค่ะ
อ่าเอากุญแจมาใส่พวงกุญแจนะครับจากโคราชยินดีทรัพย์นะฮะโคราชยินดีทรัพย์อยู่ตรงสี่แยกไปรษณีย์อัสดา
ค่ะ
ใกล้ๆกับโรงเรียน
โรงมิตรวิทยา
รวมมิตรวิทยานะฮะออกรถวันนี้แค่เก้าพัน
เพราะฉะนั้นก็
บาทเท่านั้นเอง
เอารถกลับบ้านไปเลยนะคะ
อ่า
ผ่อนสบายๆเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจก็เชิญได้เลย
อ่ามีไหมครับมีไหมครับ มีไหมครับกุญแจกุญแจมีไหมครับมีไหมฮะมีครับกุญแจมีนะฮะแต่ว่าลูกพวงกุญแจหมดแล้วนะครับ
เออ <laughs> เราไปถามทำไม
อย่าช้าบอกแล้วโถ่เอ้ยมาเล่นกิจกรรมกับเราอย่าช้าเสื้อยืดหนึ่งตัวสวยๆแจกเลย
แจกเลยนะคะสำหรับท่านใดท่านใดใครคนไหนที่มี
เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงนะครับใจเย็นๆนะฮะแหมสาวๆยกปุ๊บก็เดินเข้ามาเลยนะฮะเสื้อยืดตัวนี้ผมจะแจกให้คนที่อยากได้ใครอยากได้ยกมือครับพี่ยกมือก่อนเอาไปครับ
โอ้เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เสื้อยืดตัวนี้ผมจะแจกให้กับคนที่อยากได้
ค่ะ
ใครอยากได้นะครับขอดูมือครับ
ดูมือดูมือ
ดูมือนะฮะเอาเฉพาะคนที่อยากได้นะครับหนึ่งนะฮะพี่เลขหนึ่งนะจำไว้นะหนึ่งสองนะครับ สามนะครับคนสวย
นั่นไงนั่นไง
น้องน้องผมเปียสี่นะลูกน้องผมเปียสี่นะครับ
อ่า
น้องผู้ชายห้านะฮะ หกนะครับเจ็ดนะครับแปดนะครับเก้านะครับจำเลขของตัวเองนะครับสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ข้างหลังนะสิบสี่สิบห้านะฮะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
และ
สิบเก้ามีไหมครับ
และ
ยี่สิบ ยี่สิบคนนี้ใครเอาแบงค์ยี่สิบลงท้ายด้วยเลขเก้าให้ผมดูได้ก่อนเอาไปครับ
เออ
ยี่สิบคนนี้นะฮะแบงค์ยี่สิบลงท้ายด้วยเลขเก้านะครับ หนึ่ง สองผมนับถึงสิบถ้าไม่มีผมยกเลิกนะครับสาม สี่
ช่วยแต่ก็ไม่มี
ห้า ปึ๊บแบงค์ยี่สิบลงท้ายด้วยเลขเก้าเก้าเก้าเลยครับน้องครับน้องมีไหมครับมีไหมครับมีครับมีทุกคนมีนะฮะแต่คนนี้มีแล้วเร็วสุดครับได้ไปเลยครับพี่ครับ
เก้า เย้
ขอบคุณครับ นะฮะโอเคช่วงนี้เราเบรกของกิจกรรมนะฮะไว้นะฮะในส่วนตรงนี้นะฮะเราจะดำเนินการจัดจำหน่ายกันต่อแล้วก็ด้านหน้าจะมีการโชว์ของสตันโชว์นะฮะรถวิเอ่อรถมินิของเราจะโชว์ผาดโผนนะฮะกับกิจกรรมของสตันนะฮะทีมงานของอีแป๊บนะครับกูรูของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
เอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราส่งหน้าที่กันเลยใครที่สนใจไปเจอเจอกันได้ที่ลานพระอาทิตย์กับมินิสตาเรียนโชว์ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ